สวัสดีค่ะ พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยจ้าพี่น้องจ๋าเห็นบ่พี่น้อง ตำขนมจีน เอาขยับกล้องไปกันหน่อย ตำขนมจีนพี่แม่พี่น้อง กับ ไก่ กินตามอันนี้ไก่ก็ตั้งแต่นานแล้วพี่น้องยายก็เอาใส่ตู้เย็นไว้เนี่ยขมกขแมกมัดปากถุงไว้พี่น้อง ปลาหวาน มาเทนี่ ไหม แคบหมู บานี่ แล้วก็มี ปลาสลิด เราก็เลือกกินเนาะค่อยๆกินพี่น้อง อยากกินเราก็เลือกกินนะก้างเราก็ กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไปพี่น้อง อยู่ที่ฟันเนาะ โอ้ยแซ่บหลายพี่น้องจ๋ามาเด้อจ้ะ ยายวันนี้นึกอยากกินตำขนมจีน กินกับปลาหวานพี่น้องเห็นปลาหวานเป็นแบบนี้เด้อเนี่ยเห็นไหมพี่น้องเนี่ย บ้านคอยก็เอิ้นปลากระเบนแล้วปะ กินจ้ะพี่น้อง หิมะมันก็ตกตลอดทั้งวันนะพี่น้อง ก็ไม่ได้ออกไปไหนคืออยู่บ้านนี่แหละ แล้วก็ยายก็สรรหาทำกินเอาพี่น้อง ก็มีขนมจีน มีมะเขือเทศมีปลาแดกซ้ำใดมันก็แล้วเนาะพี่น้องเนาะมาเด้อพี่น้องจ๋า กินกับไก่ ไก่ย่างกินบะหมดยายก็แช่แข็งไว้พี่น้องอยากจะกินก็เอามาเนาะปัง เข้าไมโครเวฟไปเลย พี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้า สู้ๆเด้อพี่น้อง อุ้ย หิมะมันก็ตกปล่อยปล่อยทั้งวันมันก็เย็นทั้งวันพี่น้องวันนี้ นี่แหละคือวิถียายไทยๆพี่น้อง อยู่บ้าน กิน ทำงานบ้าน ซ้ำพอได้ไปไหนก็อยู่บ้านคือเก่า เราต้องอยู่บ้านช่วยชาติพี่น้อง อืมแซ่บพี่น้องเอ้ยอร่อยอร่อยมาเด้อจ้ามาเด้อ กินแบบ ยายไทยกินแบบกินนั่นหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยก็คือกินให้ครบแบบพี่น้อง แต่กินไม่ได้เยอะ กินได้ตลอด แต่เรากินมีเรากินได้ทุกอย่างเรามีแล้วก็ ค่อยๆกินไปทีละอย่าง เหลือเราก็เก็บช่องใส่ช่องฟิตไว้พี่น้อง นี่คือวิถี ของยายไทยจ้า อืมปลาเห็นไหมเราทอดไว้แล้วมันหลายวันก็ เอิญก็เหนียวเนาะ แต่ไม่มีปัญหา ถ้าเราอยากจะทอดอีก เราก็เอาไปทอดจุ่มน้ำมันร้อนๆแป๊บเดียวขึ้นเลยพี่น้อง อันนี้ยายใส่ถุงพลาสติกไว้ เพื่อ เขาเอื้อนมาว่าให้มันมีกลิ่นพี่น้อง กลิ่นมันจะได้ไม่ออก ปลาสลิดเขาก็กินอย่างเงี้ยพี่น้องถ้ามันเหลืออย่างงี้เขาก็เอาไว้ทอดครีบมันเนี่ย เอาไว้ไปทอดต่อพี่น้องทำให้มันกรอบๆอะไรประมาณนี้ ก็กินได้อีก คือกินให้ครบวงจรพี่น้องจ๋า อย่าไปทิ้ง ของ อะไรที่นี่นะพี่น้องจะมีค่าทุกอย่าง กินแล้วก็ กินไม่หมด เก็บใจ ช่วงโควิดนี่มีค่าที่สุดพี่น้อง หรือจะไม่ใช่ช่วงโควิดนะพูดถึงอะ เพราะว่า ยายไทยอยู่ต่างบ้านต่างเมืองพี่น้อง ซื้อเขาก็แพง และซื้อมาแล้วก็ต้องกินให้คุ้ม พี่น้อง กินให้ครบกินให้ทุกอย่างกินให้ไม่เหลือ นี่คือยายไทย กินให้อิ่มท้องไว้ก่อน เหลือเก็บ ค่อยไปกินร้านอาหารที่เยอรมันนะพี่น้อง สมมติว่า เขาก็จะมีครั้งแรกก็จะเป็นสลัด แล้วก็ตามด้วยอาหาร แล้วก็จะมีพวกของว่างอะไรกินจิบช่วงรออาหารหนักอย่างสมมติเรา เป็นอาหารเย็นอย่างเงี้ยแต่เขาจะมีสลัดอะไรมาให้เรากินก่อน ทีนี้กว่าเราจะได้กินอย่างของสมมติว่าเราอยากจะกินสเต็กอะไรอย่างเงี้ยเนาะ กว่าสเต็กจะมาพี่น้องที่เขามาวางบนโต๊ะน่ะยายกินกินกินทีนี้สเต็กมันก็เหลือ แค่ไหนจะมีมันต้มไหนจะมีเฟรนช์ฟรายเนาะพี่น้องเนาะ ยายก็ได้ห่อกลับบ้าน เอามานั่งกินที่บ้านต่อ ดีนะว่าตาเขาเข้าใจ เพราะเขารู้จัก วิถีชีวิตยายไทยไทยไง เวลาเขาไปเที่ยวเมืองไทยนะ เขาก็รู้ว่าเรากินกันยังไง ปลาตัวหนึ่งเราแบ่งกันกินจกลูกกระตากินจนบ่เหลือนั่นแหละเนาะ ไปที่ไหนมาก็ต้องห่อ อายไหม ไม่เคยอาย เพราะ เราเป็นคนจ่ายตังค์พี่น้อง แล้วร้านอาหารที่ไหนเขาก็ห่อให้เราทั้งนั้น อายไม่ได้ กลับมาถึงบ้านนะดึกๆหิวทำไง ใช่ปะ ว่ากันไปพี่น้องเอ้ย มาเลยพี่น้อง แซ่บเนี่ย กินก็กินอย่างเงี้ยพี่น้อง กินเรื่อยๆ คนเดียว กินยายก็หยุดพักหนึ่งก็ไปทำงานต่อ ทำงานบ้านต่ออีกสักพักก็มากินใหม่เนี่ย เพราะว่าบรรยากาศเนาะมันไม่ได้ไปไหน คือว่าของเรามี โอเคเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์เข้ามาดูช่องยายไทยไทยบ้างเด้อพี่น้องเข้ามาชมแน่ให้กำลังใจในเด้อค่ะ ขอบคุณนะคะ สับตะไคร้ใบมะกรูดให้ยายไทยในเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ขอให้มีความสุขในการดูคลิปนะพี่น้องเนาะสู้ๆเด้อพี่น้องจ๋า คลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีเด้อ สวัสดีค่ะ